สวัสดีค่ะ วันนี้สาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC น้องคำหลานะคะ FC ทั่วโลกน้ำเด้อค่ะนะคะ FC น้องหลานี่แหละพี่พ่อกับ FC น้องหลานี่ค่ะ FC น้ำกันนี่แหละเมื่อคืนนี่เป็นจังไดแด FC เพื่อนๆพี่พี่ เมื่อคืนเป็นจังไดแดน้องหลาความคิด แต่ว่าความคิดของพี่พลอยเด้ น้องหลาโอเคอยู่เด้เมื่อคืนนี่ ตอน check sound โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงที่ว่าเวลาช่วงที่ขึ้น อ่า ขึ้นแบบว่ารับเชิญน่ะเต็มที่น่ะเนาะนะคะ แบบว่าต้องเข้าใจด้วยนะคะ มีผิดอยู่นิดหน่อยนะคะ แบบว่านักดนตรีเขาบ่เคยฮ้องบ่เคยฮู้จักเพลงน้องเลยเนาะกันยังบ่เคยเล่นเลยนะคะ นักดนตรีวงแรกได้นี่นะคะ ที่ว่าเสียงอีสานนี่ที่ว่า ได้ได้ได้เล่นดนตรีของน้องนี่นะคะ อยากกอดผัวเขาน่ะนะคะม่วนกึบนะคะน้องก็บ่ฮู้จักนักดนตรี นักดนตรีก็บ่ฮู้จักเพลงน้องนะคะ มันก็แบบว่าอ้าได้แบบนี้ก็ดีตัวนะคะ ได้แบบนี้ก็ดีแล้วตัวนะคะ ดีหลายเลยแหละเมื่อคืนนี้นะคะน้องก็ผิดพลาดอยู่น้อยนึงเท่านั้นแหละนะคะ ที่ว่าไอ้ตรงที่ว่า อ่าช่วงที่ว่าแบบขอบคุณนะขอบคุณ FC น่ะนะแล้วที่นี่พอดีว่าโตก็ต้องฮ้องเพลงนี้นำเพราะว่าขอบคุณกับกับเบาเนี่ยมันที่สวนกันจังซี่นะน้อยหนึ่งนะคะบ่มีอีหยังเนาะนะคะ ดีดีนะคะแล้วคืนนี้นะคะคืนนี้ยิ่งดียิ่งม่วนกุ๊บนะคะคิดว่าจังสันนะคะ เพราะว่า อ่า มุกดาหาร มุกดาหารก็สุวรรณเอ้ยมุกดาหารก็อ่า มันบ่ไกลกันแม่นบ่ ก็จะก็ที่ว่าสวนเขตน่ะที่ว่าอ่า FC ฝั่งซ้ายที่ยางข้ามมานี่เพราะมันบ่ไกลประมาณกิโลสองกิโลเองเนาะแม่นบ่ค่ะนะคะถ้าจังสันน่ะหลายแล้วนะคะ หลายโลดละนะคะ หลายโลดแล้วนะคะ FC หลายแท้คืนนี้นะคะ อืมนะคะ เมื่อคืนนี้ก็อือหือนะคะ แบบว่าก็ดีใจก็น้องค่ะหกเพลงนะคะ ได้ได้รับเชิญเนาะอ่าครั้งแรกหกเพลงครั้งที่สองนะคะก็อีกสามเพลงเออครั้งแรกสามเพลงครั้งที่สองก็อีกสามเพลงเนาะ คืนนี้มุกดาหารก็น่าจะเป็นมาลาฝั่งซ้ายนะคะ เพลงหนึ่งแล้วก็อีหยังจักหลักนะตอนแรกๆเขาก็จีแบบ check sound เนาะนะ check sound ก็ตัวค่อยเบิ่งกันเนาะ ว่าจังใดเนาะนะคะ อืมก็ดีใจกับน้องนะคะ เมื่อคืนนี้มาไลฟ์นะคะบ้านฮักนะคะ แล้วก็แม่ของแม่วิไลพรกับแม่ตูมีเนาะนะคะ ของบ้านฮักน้ำรวมๆกันนะคะ หลายตังเลยล่ะค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ หลายตังอยู่เนาะแล้วน้องก็ได้อหย่างหลายๆอย่างเนาะได้อหย่างน่ะ ตุ้มหูเพชรนะคะ <laughs> นะคะแต่ FC พลังบวกนี่แหละเนาะนะคะ FC พลังบวกนี่แหละนะแบบว่าเป็นกำลังใจให้น้อง ก็อย่าไปเชียร์น้องกันนะเนาะแต่พี่พลอยจะไปไหวพี่พลอยก็ไปนะคะนี่มันไกลนะคะสุขภาพพี่พลอยก็บ่ถึงจะไปขนาดนั้นนะแต่ยังพี่พลอยไปคนเดียวพี่พลอยก็ไปบ่ได้นะคะป๋าเขาก็โอ้ยเขาก็ไปบ่ได้ก็บ่มักก็โตงตีนะนะคะแบบโอ้ยนะพี่พลอยก็อยากไปอยู่นะคะบ่ได้ว่าบ่อยากไปเนาะนะคะ เออค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจอยู่นี่ละเมื่อคืนนี่นะคะซื้อบัตรซื้อปีนะคะวันนี้ก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปีกันน้ำเด้อนะคะเห็นเขาบอกว่าตอนนี้แค่ร้อยเดียวหนึ่งนะคะบาทบัตรกลุ่มปิดเนาะนะคะร้อยเดียวหนึ่งเนาะนะคะอ่านะคะพี่พลอยซื้อมือนั้นสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะนะคะตอนนี้เหลือเหลือแค่ร้อยเดียวเนาะมือนี้นะมือนี้ร้อยเดียวเนาะนะคะว่ากันไปเด้อนะคะตัวๆกันนะคะ เอาเราทั้งทั้งปุ่นกับยับยับมาว่ากันเด้อนะคะไอ้ทั้งสายจอบพวกเจ้าน่ะเนาะก็ยังบ่ต้องมาว่าพวกข่อยเด้อนะคะพวกข่อยพวกเจ้าก็เอาไปว่านะคะเอาพลังบวกไปว่าเอาน้องไปว่าคือเก่านะคะหาว่าแบบว่านั่นนั่นนี่เอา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 น้องเข้าไปแขวนเลยเด้อ่า เอาน้องไปแขวนเลยเด้ก็เอาพี่เจ้าได้เด้อนะคะผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเบิ่งเจ้ากันอยู่เด้อนะคะ หาว่านั่นนะสุดที่มันขโมยไปมันเอามาใส่มันจับได้แล้วว่าจะในป้าแต่นับภาษาที่ว่าจีเว้าเนาะนะคะ ระวังไว้ดีๆเด้อนะคะระวังไว้ดีๆเด้อนะคะที่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้บ่ได้นะระวังไว้ดีๆก็เก็บข้อมูลไว้หมดนะคะ ทุกทุกทุกคำคำเว้านะเก็บไว้หมดนะคะแล้วเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็เอามาเว้าไว้อย่างนะมุนอุ้ยปุ้ยว่าจันเดเขาชนะว่าจันเดนะคะทั้งทั้งเขานะเขาไม่ได้เว้าดอกทั้งผู้ใหญ่ทั้งทั้งพวกนั้นนะไม่ได้เว้าหรอกมีแต่ว่าเจ้าน่ะนะเว้านะคะเจ้านะเว้าอยู่ผู้เดียวนะคะเขาไม่ได้หูเรื่องน้ำเด้นะเอาเขาไปเว้านะ เออหาว่าชนะว่าจันเดเอาชนะหรือผู้ชนะเนี่ยเขาจะคุยบอพวกเขาจะคุยบอที่หูหูมาน่ะนะ คนที่อยู่หน้างานน่ะนะผู้รักผู้ใหญ่อะเขาเว้ามาอยู่บ่แมนค่ะบ่แมนตามที่ว่าเจ้าเว้าเด้อนะคะ บ่แม่นตามที่ว่าเจ้าเว้าเด้อนะคะบัตรในกลุ่มเท่าใดนะคะแล้วก็ไอ้บัตรขังอีหยังอีกเท่าใดนะคะเขาเว้าอยู่นะคะเมื่อคืนบ่แม่นแบบเจ้าเว้าเด้อนะคะชนะว่าซันเดย์อ้าวชนะก็ชนะกันไปนะคะอ่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเอาก็เขาเข้าใจเนาะเจ้าอยากเป็นมารเจ้าก็เขาเจ้าก็ชนะไปตัวบ่ได้ว่าปกติเราเจ้าก็เป็นมารอยู่แล้วนะคะเป็นมารอยู่แล้วมารที่ว่าว่าน้องทุกทุกวิถีวิถีก้าวนะคะแล้วเอาชนะน้องบ่ได้สักเถื่อนะคะจะเอาชนะเขาบ่ได้เลยเพราะว่าน้องเขาบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้อะพระกับเขาข้างตัวบัดนี้ไอ้คนที่ว่าชนะชนะอันนั้นนะโอ้ยนะคะมารอยู่ในโตนะคะมารอยู่ในโตนะคะ อกจิแตกตายนะคะเฮ้อจะบอกให้ฮู้เจ้าฮู้ไว้เด้อนะคะมันบ่แม่นเด้อน่ะนะคะ จกอกเจ้าน่ะจิแตกตายกูจะเอาหยังไปว่ามันดีกูเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้นะคะ เออเมื่อวานนี่ผู้รักผู้ใหญ่เขาก็เว้ามานะคะว่าไปเจออีหยังมาแด ไปเจออีหยังมาแด เออ เข้าใจเด้อนะคะบ่ต้องมามาแข่งมาขันกันดอกต่างคนต่างอยู่นะคะ เออบ่ต้องมาแข่งกับขันมาขันเขานะคะ น้องหลาเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นนะคะ แม่นกน้อยก็อยู่ของเพิ่นยาวคนมาเว้านะคะ เราเราเพิ่นก็ยังเว้านำเพิ่นก็สิต่อสู้ไปก็ไอ้พลังบวกนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ย้านคือกันเด้อนะคะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดเด้สิไปย้านอีหยังมีแต่ว่าซุ่มเจ้าล่ะอิจฉาริษยาเมื่อคืนนี่เป็นจังไดล่ะว่าซั่นเด้ชนะขาดว่าซั่นเออให้ชนะไปเถอะชนะก็ดีใจนำเราเวลาพวกข่อยเป็นอีหยังกันก็บ่ต้องมาวุ่นวายข่อยเจ้าฮู้บ่หรือว่าบ่อยากรับรู้ถ้าอยากบ่อยากรับรู้มันใจสิขาดตาย ฮู้บ่เจ้าฮู้อีหยังหลายอย่างเลยเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าเจ้าบ่เว้าออกมาสิ่งที่ว่าดีๆเจ้าก็บ่เว้าออกมาเจ้าที่เว้าที่ว่าไอ้ความชั่วๆเร็วๆของเจ้าที่ว่าเจ้าอยู่ทุกมื้อทุกมื้อน่ะเจ้าถนัดแบบนี้ ไอ้คำดีๆก็บ่เว้าออกมา เออ นายหลาย พวกเจ้าข่อยนายหลายหลายได้นี่นายอีหลีนายแบบว่าก็เจ้าอ่ะ นายก็พวกเจ้าอ่ะรู้จักว่าอีหยังหนักหนา อิสาลิตยา น้องจีอาปากเฮ็ดหยังก็ว่าสารพัดสารเพ โอ้ยนายหลาย คนแบบนี้ บ่เจริญ เว้าได้ซ้ำนี่ล่ะ คนที่เจริญน่ะคนที่ว่าเขาเฮ็ดงานกันตึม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 มีงานกันตึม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 นั่นน่ะ นั่นน่ะเขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดงานกันเมื่อยเขาบ่มีเวลามาสุงสิงดอก เขาบ่มีเวลามาสุงสิงบ่มีเวลามาเบิ่งคลิปที่เจ้าเว้ากันดอก คนที่เขาเฮ็ดงานเมื่อยน่ะยิ่งน้องหลานยิ่งแล้วเลยเขายิ่งบ่เบิ่งเลยคลิปแบบพวกเจ้าน่ะเขาเบิ่งเขาขามเลยเขาบอกว่ามันไร้สาระเขาขามไปเลย ไร้สาระว่าแต่เนี่ยเขาบ่เบิ่งเลยล่ะนะคะ เข้าใจซะเด้อเข้าใจไหมตาไอ้ที่ว่าที่ว่าชนะว่าซั่นเด้เออให้ชนะไปโลดนะคะไอ้ที่ว่าชนะชนะน่ะนะคะ ให้ชนะไปโลดนะคะบ่มีไผก็จะเอาชนะเจ้าดอก เพราะว่าเขาแพ้ปากเจ้า เข้าใจเด้อ ที่เว้าขึ้นมาเมื่อคืนที่ว่าว่ามาเศร้าเนี่ย ที่ว่าเรื่องเมื่อคืนเนี่ยงานเมื่อคืนเนี่ยน่ะปลอบใจตัวเองทั้งนั้นเข้าใจซะเด้อปลอบใจตัวเองนะคะปลอบใจตัวเองเอาเอาจังใดเอาที่สบายใจปลอบใจตัวเองเด้อมีเท่านี้แหละ มันบ่แมนเลยปลอบใจตัวเองมากกลัว